สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครับ
สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลกับ Live One Score ที่สุดแห่งวาไรตี้กีฬา ผมโอ๊ตเซียนเต่าครับ
ผมต้นเลงโกครับ
ครับพี่ต้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับคู่ไหนดีครับ
ครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์คู่บอลของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เจอกับปีศาจแดงดำ
ครับ
เอ ซี มิลานนะครับ ในช่วง เก้าโมงเช้านะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม
โอเคครับผมไปดูกันเลยครับผม
ครับผม ไปดูเลยครับ
ครับผมเรามาดูความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลกันก่อนเลยนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับลงเตะเป็นนัดที่ หก ก่อนเปิดฤดูกาลครับ โดยที่นัดนี้นะครับจะขาดคาริอุสครับบาดเจ็บถึง สอง เดือน โดยที่จะได้เมนเนเกอร์นะครับมาแทนในในการเฝ้าเสาครั้งนี้
ครับ
โดยที่จะขาดอีกตัวหนึ่งก็คือกูจิ กูจิเนี่ยจะลงสนามได้อีกทีก็นัดที่เจอผมผมแดงเอ่อเจอผีแดงนะครับ
ครับ
แล้วก็นัดนี้ครับคาดว่าจะได้นักเตะตัวใหม่อย่างไวนาดุมนะครับเข้ามาลงลงทีม
ครับ
ส่วนนักเตะตัวเก่าๆที่ลงเหมือนเดิมนะครับ แต่จะได้โอกาสของนักเตะหน้าใหม่มาเพิ่ม ซึ่งตัวสำรอง เก้า ตัวคาดว่าจะได้ลงหมดเลย และนัดนี้เจอกับเอซีมิลาน ยังไงเกมต้องร้อนแรงอย่างแน่นอน ยังไงลองติดตามชมในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
ครับ หลังจากเราดูข้อมูลจากลิเวอร์พูลกันมาแล้วนะครับ
ครับผม
คราวนี้เรามาดูของทีม เอ ซี มิลานกันบ้างนะครับ นัดนี้ถือเป็นนัดที่สองของปีศาจแดงดำนะครับในการลงเตะชุด pre-season นะครับ
อืมครับ
หลังจากนัดแรก เอ ซี มิลานนะครับ เอาชนะจุดโทษบาเยิร์นมิวนิกมาได้นะครับ
ครับ
นัดนี้กุนซืออย่างวินเซนโซมอนเตล่านะครับ จะจัดผู้เล่นชุดเดิมนะครับ ที่เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ แต่ว่าจะขาดคาร์ลอสบักก้านะครับที่
อืมครับ
บาดเจ็บนะครับ โดยริคาโดมอนโตริโวนะครับ กองกลางกัปตันทีมนะครับ จะเป็นตัวหลักในการนำทีมเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาคอยดูกันนะครับ ว่ากุนซืออย่างมอนเตล่าจะเอาชนะเป็นนัดที่สองในช่วง pre-season ได้หรือไม่ ก็มาดูกันช่วงตอนเช้า เก้าโมงนะครับ ตามเวลาประเทศไทยครับ
ครับผม
ครับ มาถึงช่วงวิเคราะห์กันแล้วนะครับ สำหรับคู่ลิเวอร์พูลนะครับ กับเอซี
ครับ
มิลาน พี่โอ๊ตมีทัศนะยังไงบ้างครับ
ครับผมผมจะวันฟันธงแบบไม่ลังเอียงเลยนะครับ
เอาอย่างนั้นนะครับ
ถึงผมจะใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาก็แล้วแต่นะครับ
<laughs> ครับ
ในนัดนี้นะครับผมเชื่อว่ายังไงเจอเก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลจะไม่ยอมอย่างแน่นอนที่จะแพ้สองนัดติดนะครับ
ครับ
โดยที่อาจจะต้องส่งกุนส่งนักเตะตัวหลักลงเข้ามาทำทีมก่อนเลย
ได้ครับ อืม
ส่วนมิลานเนี่ยอาจจะล้าครับจากการต้องยิงจุดโทษถึงฎีกานะครับในการสู้นี้ แล้วอาจจะเก็บตัวหลักไว้เอาตัวสำรองลงผมคาดว่าในเกมนี้ยังไงลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะชนะไป
ครับ
คิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งลูกครับผม
อืม
ผมฟันธงไปเลยที่ลิเวอร์พูลครับผมว่าน่าจะได้แน่ๆ
ได้ใช่ไหมครับโอเค
ครับผม
ครับ ผ่านไปแล้วนะครับ กับบทวิเคราะห์ของเราทั้งสองคนนะครับ ต่อไปผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ อคอยติดตามชมในช่วง เก้าโมงเช้าของวันอาทิตย์นี้นะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมนะครับ สามารถติดตามการแข่งขันและบทวิเคราะห์นะครับ ทางเพจ Live One Score ที่สุดของวาไรตี้กีฬาได้นะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนและทีมงานก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ในการรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ